เครื่องขัดระบบ rotary ขนาด 5 นิ้ว รุ่น 1805 ใบรับประกันและคู่มือการใช้งาน ประแจสำหรับเอาไว้ถอดแป้น แป้งถ่านสำหรับไว้ spare 1 ชุด มือจับมี 2 แบบ แบบแรกใส่ด้านข้างเอาไว้ประคองสำหรับเครื่องขัด แบบที่ 2 เอาไว้ใส่ด้านบน สามารถสร้างแรงกดได้ ทั้ง 2 มือจับจะมี 6 เหลี่ยมสำหรับไข แล้วก็ตัวน็อต 6 เหลี่ยม แป้นขนาด 5 นิ้ว ตีนตุ๊กแก มีเกลียวขนาด M16 ตัวเครื่องเป็นทรงแมงปอ เกลียวขนาด M16 มีรูสำหรับใส่มือจับทั้งซ้ายทั้งขวา กำลังวัตต์ 1,650 วัตต์ สายไฟ Professional ยาว 5 เมตร เปิดสวิตช์ด้วยการกดที่มือจับด้วยนิ้วชี้ และกดล็อกการทำงานด้วยนิ้วโป้ง ปรับรอบความเร็วได้ 6 ระดับ จาก 600 รอบจนถึง 2,950 รอบ มีแรงบิดที่ 3.6 นิวตันเมตร การเปิดปิดควรเริ่มต้นหรือจบด้วยเบอร์ 1 เสมอ เพื่อยืดอายุการใช้งานของมอเตอร์ ปิดเครื่องด้วยการกดสวิตช์ที่มือจับด้วยนิ้วชี้อีกครั้ง